สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ ประเทศไทยร้อนทำลายสถิติ สื่อด้านสภาพอากาศหลายสำนักนะครับ ได้ลงข่าวว่าประเทศไทยในปีนี้ได้มีอุณหภูมิสูงจนทำลายสถิติเดิม ซึ่งในปี สองพันสิบหก นะครับ เคยถูกบันทึกไว้นะครับว่ามีอุณหภูมิสูงอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหก องศา ส่วนในปีนี้นะครับ อุณหภูมิสูงสุดก็สูงถึง สี่สิบห้าจุดสี่ องศาเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ประเทศเราร้อนขนาดนี้นะครับ ก็มาจากคลื่นความร้อนที่เข้าปกคลุมประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งยังส่งผลกระทบแผ่ขยายไปยังอีกกว่า สิบ ประเทศ โดยคลื่นความร้อนในครั้งนี้นะครับ จะปกคลุมไปจนถึงปลายเดือนเมษายน หรืออาจจะลากยาวนะครับ ไปจนถึงต้นเดือนหน้า แต่ว่ามันก็ร้อนจริงๆนะครับ สวนสัตว์เชียงใหม่ออกแถลงแจงภาพหลินหุ้ยเลือดไหล หลังจากแพนด้าหลินหุ้ยนะครับได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา ทาง เฟซบุ๊ก ของสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับก็ได้ออกมาแถลงการเพื่อชี้แจงกรณีการแชร์ภาพหมีแพนด้ามีเลือดกำเดาไหล โดยทางสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับได้แจ้งว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพของชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง ที่เข้ามาไลฟ์สดในช่วงที่พี่เลี้ยงกำลังจะเข้าไปช่วยเหลือ เพื่อนำตัวไปรักษา ซึ่งขณะนั้นหลินหุ้ยยังมีชีวิตอยู่ในการสังเกตการณ์ของสัตวแพทย์อย่างใกล้ชิด และในตอนนี้ได้มีข้อความต่างๆที่บิดเบือนจากความจริงไปแชร์ในสื่อออนไลน์จำนวนมาก ทำให้สวนสัตว์ได้รับความเสียหาย สวนสัตว์เชียงใหม่ขอยืนยันว่าได้ปฏิบัติตามมาตรฐานการเลี้ยงดูและรักษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ การที่สูญเสียหมีแพนด้าหลินหุ้ยเป็นการจากไปที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราทุกคน ที่ให้ความรักและผูกพันมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ผบตร.เผย คดียิงเน็ตไอดอลสาวย่านอโศก พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบตร.แห่งชาติได้กล่าวถึงกรณีคดีการเสียชีวิตของนางสาวสุพิชชา อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่ถูกพบเป็นศพหลังถูกแฟนหนุ่มยิงในคอนโดหรูย่านอโศก ในเบื้องต้นนะครับ จากการสอบสวนพบว่ามีคนเข้าไปในที่เกิดเหตุได้แค่สองคน จึงเชื่อว่าน่าจะเกิดจากฝ่ายชายใช้อาวุธ แต่จะต้องดูเรื่องผลนิติวิทยาศาสตร์ให้ครบถ้วน ส่วนคราบเขม่าวดินปืน ก็ต้องรอผลในภาพรวมอีกครั้ง พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์นะครับยังกล่าวอีกว่าเหตุจูงใจในครั้งนี้คงเป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว และจากการตรวจสอบอาวุธปืน พบว่าทะเบียนถูกต้องเป็นของบิดาของฝ่ายชาย ส่วนอาวุธปืนที่เหลือที่มีการโพสต์ลงในโซเชียลจะต้องเข้าไปตรวจสอบว่าเป็นของใครคาดว่าน่าจะทราบผลภายในวันนี้
เบื้องต้นเนี่ย ผลยังน่าจะยังไม่ออกมาแต่ว่า จากการดูการสอบสวนและสันนิษฐานว่าจะมีคนเข้าไปในที่เกิดเหตุก็ได้แค่สองคนนะครับก็เชื่อว่า น่าจะเกิดจากการฝ่ายชายใช้อาวุธแล้วก็มีการ ฆ่าตัวตายนะครับคงไม่มีประเด็นอื่นนะครับแต่ก็เราก็จะดูเรื่องผลพอถอผลนิติวิทยาศาสตร์ให้ครบนะครับ
คราบเขม่าวดินปืนเนี่ยพบบนมือของผู้ชายไหมคะ
เดี๋ยวจะรอผลในภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้คือสันนิษฐานเบื้องต้นจากการสอบสวน จากกล้องจากอะไรต่างๆก็ไม่มีใครเข้าไปได้นะครับ
ครับผบข้อมูลเหตุจูงใจอะครับอันนี้เท่าที่ได้รับรายงานนะครับเกิดจากอะไรครับ
ก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับคงไม่มีเหตุอะไรจะอย่างอื่นนะครับก็เป็นเรื่องของส่วนตัวนะครับ
ได้มีการตรวจสอบอาวุธปืนยังคะว่าชื่อผู้ครอบครองเป็นใคร
ก็ตรวจสอบแล้วนะครับก็มีทะเบียนถูกต้องนะฮะ
เป็นเป็นของใครคะท่าน
เอาเป็นว่าก็ของน่าจะเป็นของ บิดาฝ่ายชายนะฮะ
แบบนี้ค่ะผู้ก่อเหตุที่คาดว่าจะเป็นฝ่ายผู้ชายอ่ะต้องรับผิดชอบอะไรไหมคะแม้ว่าจะมีการเอ่อปิดชีวิตตัวเองตามไปแล้วอะค่ะ
คงไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นเรื่องของ
ถ้าตามกฎหมายอะค่ะท่าน
เอ่ออันนี้เดี๋ยวขอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดูรายละเอียดทีนึงนะฮะ
เห็นเห็นเห็นในโซเชียลเขามีการโชว์รูปสะสมอาวุธปืนอะไรตรงนี้เนี่ยนะเราต้องเข้าไปไปตรวจสอบไหมครับว่าปืนที่เขาโชว์เนี่ยเป็นเป็นของใครยังไงอะไร
ก็คงจะตรวจสอบให้ครบนะครับภายในวันนี้นะครับ
แล้วอย่างปืนอย่างปืนนะคะเป็นของพ่อฝ่ายชายจะต้องเรียกพ่อฝ่ายชายมาสอบอะไร
เดี๋ยวจะมีขั้นตอนในการสอบสวนก่อนนะครับ
ส้มตำไทย คว้าอันดับ หก สลัดที่ดีที่สุดในโลก เว็บไซต์ Taste Atlas เว็บไซต์รวมสูตรอาหาร และรีวิวจากนักวิจารณ์อาหารทั่วโลก ได้จัดอันดับ สิบ อันดับนะครับ สลัดที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งคะแนนรีวิวจากทั่วโลกนะครับ พบว่าอาหารไทยนะครับติด top สิบ จำนวน สอง เมนูในหมวดนี้ ก็คือได้แก่ส้มตำนะครับที่อยู่อันดับที่ หก และผ้ากุ้งที่อยู่อันดับที่ เก้า Taste Atlas นะครับยังระบุอีกว่าส้มตำส่วนใหญ่นะครับมีความเกี่ยวข้องกับภาคอีสานของไทย แม้ว่าจะมีคนแนะนำว่าปรากฏขึ้นครั้งแรกในประเทศลาวก็ตาม ส้มตำใช้มะละกอดิบฝานเป็นเส้นบาง ใส่ถั่วลิสงคั่ว มะเขือเทศ กระเทียม พริกชี้ฟ้า น้ำปลา กุ้งแห้ง น้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาว หรือน้ำมะขาม และยังสามารถเพิ่มเติมวัตถุดิบต่างๆ ได้อีกมากมาย แหมพูดแล้วก็เปรี้ยวปากครับ ทีมนักวิจัยที่นำโดยมหาวิทยาลัยแบปติสต์ฮ่องกง ได้รายงานการค้นพบแมงกะพรุนกล่องสายพันธุ์ใหม่ ที่ถูกค้นพบในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติไมโปของฮ่องกง โดยกลุ่มแมงกะพรุนนะครับสายพันธุ์ใหม่นี้ได้ถูกจัดอยู่ในวงไตเพดาลิแด และถูกตั้งชื่อนะครับจากทีมวิจัยว่าไตเพดาลิแดไมโปเอนซิส ซึ่งนี่นับว่าเป็นการค้นพบแมงกะพรุนกล่องสายพันธุ์ใหม่นะครับจากน่านน้ำของจีนเป็นครั้งแรก และเป็นการค้นพบแมงกะพรุนกล่องสายพันธุ์ที่สี่ของวงไตเพดาลิแด การแข่งขันตกปลากลางน้ำแข็งที่เมืองนอริว คาบสมุทรเตมีของรัสเซีย ได้มีการแข่งขันตกปลาน้ำแข็งนะครับแบบดั้งเดิม ตามฉบับของชนเผ่าทางเหนือ ที่จะต้องเจาะก้อนน้ำแข็งลงไปนะครับเพื่อจะหย่อนเบ็ดลงไป ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะครับแม้จะมีอุณหภูมิติดลบถึง ยี่สิบห้า องศา กลับมีลมแรงแต่ผู้คนกว่า หกสิบ คนนะครับก็ยังพากันไปแช่น้ำแข็งเพื่อทำการแข่งขันหาปลาโดยการแข่งขันในครั้งนี้นะครับมีผู้ร่วมแข่งขันนะครับที่อายุน้อยที่สุดด้วยนะครับอยู่ที่อายุเจ็ดขวบและมากที่สุดนะครับก็คืออายุเจ็ดสิบปีส่วนรางวัลของผู้ชนะนะครับก็ได้แก่สว่านนะครับเต็นท์และอุปกรณ์เดินทางต่างๆแหมเหมือนไป drop อุปกรณ์ก่อสร้างอุปกรณ์เดินทางนะครับงานนี้ แสงประหลาดรูปก้นหอยผุดกลางแสงเหนือใน阿拉สกา ในช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับที่ผ่านมาในรัฐ阿拉สกาประเทศอเมริกาได้เกิดแถบสีเขียวนะครับทรงก้นหอยขึ้นบนท้องฟ้าท่ามกลางแสงเหนือหรือออโรราก่อนที่จะจางหายไปนะครับในเวลาเพียงไม่กี่นาทีโดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติหรือมนุษย์ต่างดาวแต่อย่างใดแต่มันเป็นเพราะการปล่อยจรวด SpaceX นะครับก่อนหน้าที่จะเกิดแถบแสงดังกล่าวนะครับประมาณสามชั่วโมงซึ่งในการปล่อยจรวดได้มีการปล่อยเชื้อเพลิงส่วนเกินออกมาบนที่สูงซึ่งทำให้เชื้อเพลิงเหล่านั้นนะครับกลายเป็นน้ำแข็งและเมื่อมันเกิดขึ้นท่ามกลางแสงแดดนะครับเราก็จะมองเห็นนะครับว่ามันกลายเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่หรือบางครั้งนะครับมันก็จะกลายเป็นรูปทรงก้นหอยแทน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand